ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดฉ่อยพื้นบ้านด้วยครับ
นะ เอานะ เอิงเงยชาเอิงเงย เอิงเงยชาเอิงเงย สวัสดีจ้าสวัสดีแหม วันนี้มากันมากมาย วันนี้วันสุนทรภู่ท่านเป็นครูกวีชาย ท่านเป็นครูแต่งบทกาบกรเอาไว้สั่งสอนทั้งหญิงชายกรของท่านน่ะเป็นเรื่องดี มีของดีต้องเก็บเอาไว้
ใช่ต้องเก็บ
สั่งสอนลูกหลานดีกว่า ก่อนว่ามันจะหาย
ถูกต้องมากเลย เรื่องวัฒนธรรมก็เหมือนกันในแต่ละวันก็เปลี่ยนผันไปมาวันหนึ่งมีใบเตยมันอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไร
มาก่อนใบเตยเอาไว้ทำขนม ยาอมก็ทำได้ต่อมาใบเตยไม่หยุดนิ่ง มันก็วิ่งแน่นอกได้
มันก็วิ่ง แน่นอกแน่นอกแน่นอกได้
แน่นอกมันต้องยกออกถ้ายกไม่ออกหายใจไม่ได้
ต่อมาก็คือภาษานี่ก็พากันวอดวายมีภาษาแปลกตั้งหลายคำและยังนำ มาใช้กันได้ เช่นภาษา อุอุอีอี คุคิยังนำมาใช้กันได้
ใช้กันได้ไงเนี่ยอูอีอูอีเนี่ย
และยังมีคำว่าจุงเบย
ขอเฉลยแปลว่าจูงควายแปลว่า
แปลว่าจูงควาย
จูงควาย
อยู่นิ่งๆก็พูดว่าจุงเบย อยู่เฉยๆก็จูงควายได้
จูงได้ยังไง เป็นความเข้าใจแบบผิดที่คนไทยคิดไม่มีความหมายในที่สุดกระทรวงศึกษาธิการเลยต้องมีงานทำพจนานุกรมไว้
เพื่อให้ลูกหลานในภายหน้าใช้ภาษาแบบมีความหมาย
ใช่ต้องใช้แบบมีความหมายนะครับต่อมาเป็นเรื่องการแต่งตัว ก็ยังอาจจะมั่วกันอยู่ได้ผู้หญิงที่ชอบวับวับแวมแวม
ปะแล่มปะแล่มน้ำลายไหล
พวกที่นุ่งขาทรงขาสั้นเนี่ยมัน อนฮิกันหรือยังไง
ระยองฮิ
สั้น
เมืองจันทร์ฮิยาวการฮิใหญ่อุทัยฮิยาวแห่
จัน คำสร้อยคำสร้อย
อีกวัฒนะหนึ่งที่อยากพูดไม่พูดเสียจะไม่ได้ไอทีที่ถ่ายรูปกันเนี่ยทำอย่างนี้ก็ทำมันไปได้ยังไงมาทำแอนปกแก้มป่องหน้าท้องพยักไปทางซ้ายก็ไม่รู้ว่ามันมีดีตรงไหนไม่รู้ว่าใครคิดไว้
ใช่เลยไม่รู้ว่าใครที่นี่มีใครคิดไหม ไม่มีเนาะ การแต่งตัวถูกกาละเทศะทุกคนนะก็ชอบใจ
การพนมมือไหว้พระไหว้ผู้ใหญ่นะก็ชอบใจ
มีแต่คนชอบใจนะครับ การช่วยเหลือการงานคุณครู คุณครูก็ชอบใจชอบใจไหมครับคุณครู การเข้าร่วมงานตามประเพณี อย่างนี้ก็ทำได้เป็นการส่งเสริมด้านกิจกรรมที่คนไทยทำสืบต่อกันไว้
ขอถามอะไรอีกหน่อยได้หรือเปล่า
จะถามอะไรแล้วตอบได้
ภาคอีสานจุดบั้งไฟทำไมกันนี่ฉันอดคิดเสียจะไม่ได้
อ้าวไปอยู่ไหนมาเนี่ย นี่แกไม่รู้ไปอยู่ไหนมาลืมมัวแต่กินปลาร้าไม่สนใจ พระอีสานจุดบั้งไฟพระขอฝนให้เทวดาดลฝนตกให้
แล้วทำไมจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าจุดลงน้ำลงท่าไม่ได้หรือไง เฮ้ย
ถ้ากระจุดบั้งไฟลงน้ำนั่นนะ ถามว่ามันจะติดไหม
แต่ถ้ารู้แล้วจะถามไหมเนี่ย
เราอย่าไปคุยเรื่องนั้นกันดีกว่าฟังประวัติไหมล่ะจะฟังไหม
ฟังก็ได้
จุดบั้งไฟบูชาพญาแถนผู้เป็นตัวแทนฝนฟ้ายังไง เริ่มต้นที่ยโสธรแล้วก็แผ่กระชอนทั่วอีสานใหญ่
เลยเป็นงานสำคัญประจำปีที่ต้องมี และขาดไม่ได้เห็นไหมจ๊ะเมืองไทยมีดีเหมือนกันในแต่ละวันมักทำกันใหญ่
ส่วนพวกเรานั้นบำรุงรักษาสืบสานต่อมาอย่าให้ขาดหาย
ให้เห็นคุณค่าของสังคมที่ยังทำลงประเพณีไว้
ให้สืบสานต่อเป็นมรดก
เพื่อจะตกลูกหลานต่อไปเอชา เอช ช้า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 หน่อยแม่
ขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ที่มาดูวันนี้นะครับ ในคณะของชั้นนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่6/8ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ในณโอกาสนี้ การแสดงในครั้งนี้นะครับ มีไปเพื่อเป็นการบำรุงรักษาประเพณีนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอให้พวกเราช่วยกันบำรุงรักษาประเพณีไว้นะครับ ให้ชาติไทยดำรงต่อไป จนเจริญสุดวัฒนะนะครับ ก็ขอให้วันนี้ทุกคนโชคดีทุกคนนะครับ วันนี้พวกผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอพูดคำว่าขอบคุณมากครับ ปรบมือโอ้โห